เจอ limit ยกกำลังเยอะๆ แก้แบบนี้ โจทย์เป็นการหาค่า limit n เข้าใกล้ตี้ของ an พี่เริ่มจากคำถามนะ เป็น limit n เข้าใกล้ตี้ของ an an น่าเกลียดมาก เพราะมันยกกำลังเยอะๆ ซึ่ง an ตัวแรกเนี่ยเป็นสามบวก สอง n ทั้งหมดกำลัง สิบสาม และมันก็ไปคูณกับห้าบวก n ทั้งหมดยกกำลังสอง และมันก็หารด้วยหนึ่งลบ สอง n ยกกำลัง สิบห้า โดยปกติแล้วเวลาเราเจอ limit เนี่ย เราจะมีสูตรลัดวิธีลัดคือตอบก้อนเยอะสุดของตัวเศษ แล้วก็ตัวส่วน แล้วก็มาพิจารณาว่าเฮ้ยมันมันเท่ากันไหม มันมากกว่ากันหรือมันน้อยกว่ากัน แต่เอาง่ายๆคือเราจะต้องตอบตัวเยอะสุดของเศษกับตัวเยอะสุดของส่วน ของเศษมองแบบนี้ น้องสังเกตว่าของเศษเนี่ย สองก้อนเนี้ย มันยังไงกันอยู่ อ่า มันคูณกัน ทีนี้วิธีการมองคือให้น้องเอาตัวเยอะสุดของแต่ละก้อน แล้วมาคูณกัน มันจะกลายเป็นตัวเยอะสุดของตัวเศษนั่นเอง เพราะฉะนั้นพี่ก็จะมองว่าก้อนแรก น้องว่าถ้ามันเป็นสามบวก สอง เอ็น ทั้งหมดกำลัง สิบสาม อ่ะ หมายความว่าไอ้สามบวก สอง เอ็น อ่ะ มัน มันคูณกัน สิบสาม รอบอ่ะ น้องว่าใครจะเป็นตัวเยอะสุด มันก็ต้องเป็น สอง เอ็น ที่คูณกัน สิบสาม รอบใช่ไหม มันจะต้องเป็น สอง เอ็น ยกกำลัง สิบสาม คนนี้คือตัวเยอะสุด เราไม่ต้องคูณกันจริงๆ เรานึกภาพตามว่าเฮ้ย สามบวก สอง เอ็น คูณกัน สิบสาม ก้อน ใครจะเป็นตัวเยอะสุด ก็ต้อง สอง เอ็น สอง เอ็น สอง เอ็น คูณกัน สิบสาม รอบ มันจะได้ สอง เอ็น กำลัง สิบสาม ถัดไปก้อนนี้ ใครคือตัวเยอะสุด ห้าบวก n คูณห้าบวก n มันก็ต้อง n กำลังสองอยู่แล้ว ถูกไหม เพราะ n คูณ n เป็น n กำลังสอง อันนี้เยอะสุด หลังจากนั้นถ้าน้องได้มาแล้วว่าไอ้ตัวเยอะสุดก้อนแรก สอง เอ็น กำลัง สิบสาม ตัวเยอะสุดก้อนที่สอง n กำลังสอง และน้องก็เอาสองคนนี้มาคูณกัน ก็จะได้ตัวเยอะสุดของตัวเศษ เอามาคูณกันนะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น สิบสาม แจกมาทั้งคู่ น้องก็จะได้สองกำลัง สิบสาม คูณ n กำลัง สิบสาม แล้วก็ไปคูณ n กำลังสอง ดังนั้นก้อนนี้ ฐานเหมือนกันคูณกันได้ฐานตัวเดิม และเอาเลขชี้ที่เป็น สิบสาม กับสอง บวกกันกลายเป็น สิบห้า น้องก็จะได้ว่า สองกำลัง สิบสาม ตามด้วย n กำลัง สิบห้า แสดงว่าเทคนิคหรือเคล็ดลับที่เราได้เนี่ย เวลาน้องเจอหลายๆพจน์คูณกันอะ และน้องอยากได้ตัวเยอะสุด ให้น้องเอาตัวเยอะสุดแต่ละก้อนที่ได้แล้วมาคูณกัน มันจะกลายเป็นตัวเยอะสุดของตัวเศษนั่นเอง ทีนี้มาดูตัวส่วน ตัวส่วนคือก้อนนี้ น้องว่าตัวส่วนเนี่ยพอเราแจกเป็นหนึ่งลบ สอง n คูณกันสิบห้าก้อนอ่ะใครจะต้องเป็นตัวเยอะสุด มันก็ต้อง สอง n กำลังสิบห้าอยู่แล้วแต่ถ้ามีเครื่องหมายต้องเอาเครื่องหมายเข้ามาด้วยไม่ว่ามันจะบวกหรือจะลบเอาเครื่องหมายมาด้วยแสดงว่าตัวเยอะสุด มันก็จะต้องเป็นไอ้ลบ สอง n นี่แหละแม่งคูณกันสิบห้ารอบพูดง่ายๆคือลบ สอง n ยกกำลังสิบห้า และทีนี้ เราก็แจกกำลังสิบห้าเข้าไป ทั้งสองตัว ตัวแรกเนี่ยจะกลายเป็นลบสองกำลังสิบห้าซึ่งลบเจอกำลังเลขคี่ยังไงแม่งก็ต้องติดลบมันจะกลายเป็นลบสองกำลังสิบห้า แล้วก็ตามด้วย n กำลังสิบห้า เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะเป็นตัวส่วนน้องก็ดึงมาเลยเป็นตัวส่วนเป็นลบสองกำลังสิบห้าและคูณ n กำลังสิบห้าแสดงว่าความรู้จากด้านล่างที่เราได้อะถ้ามันมีเครื่องหมายลบอะ เอาเครื่องหมายเข้ามาด้วยไม่สนใจเป็นบวกเป็นลบกูเอาเครื่องหมายมาด้วย หลังจากนั้นน้องมาดูก้อนนี้ต่อ เราสังเกตแล้วว่าตัวเยอะสุดของเศษกับส่วนมันเท่ากันเพราะว่าอะไรก็มันเป็นกำลังสิบห้านี่ถูกไหม มันเท่ากันถ้าเยอะสุดของเศษกับส่วนเท่ากันเราตอบสัมประสิทธิ์ได้เลยสัมประสิทธิ์คือตัวเลขด้านหน้าเนี่ยตอบตัวนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้อะ น้องจะได้เป็นสองกำลังสิบสาม หารด้วยลบสองกำลังสิบห้าลบจะอยู่ล่างอยู่บนก็ได้ความหมายเหมือนกันปกติเราก็จะดันเขาขึ้นข้างบนใช่ไหมมันก็จะเป็นลบสองกำลังสิบสาม หารด้วยสองกำลังสิบห้าทีนี้น้องดูตามพี่ น้องเห็นตัวนี้ กับตัวนี้ไหม เราจะไปต่อด้วยสมบัติเลขยกกำลังซึ่งมันหารกัน ทีนี้พอมันหารกันอ่ะฐานเหมือนกันหารกันใช่ไหมได้ฐานตัวเดิมก็คือเลขสอง และให้น้องเอาเลขชี้อันบน ไปลบเลขชี้อันล่าง มันก็จะกลายเป็นสิบสามลบสิบห้า ทันไหมเป็นสมบัติเลขยกกำลังคือฐานเหมือนกันหารกันได้ฐานตัวเดิมแล้วเอาเลขชี้บนลบล่างมันจะได้เป็นสองกำลังลบสอง แต่พี่ลืมดึงลบมาน้องก็เติมลบมาเติมลบมา หลังจากนั้นไอ้ตรงสองกำลังลบสองอ่ะน้องสามารถตบมาข้างล่างให้มันเป็นบวกได้ มันก็จะกลายเป็นลบหนึ่งส่วนสองกำลังสองถูกไหมเวลาเลขยกกำลังอ่ะตบขึ้นตบลงอ่ะมันเลขชี้กำลังจะกลับเครื่องหมายตอนแรกเป็นลบสองตบลงมาก็ต้องกลายเป็นบวกสองซึ่งสองกำลังสองได้เลขสี่ น้องก็เลยตอบลบหนึ่งส่วนสี่นั่นเองสำหรับน้องที่อยากไปลงลึกในข้อสอบคณิตหนึ่งพี่แนะนำเป็นคอร์สตะลุยโจทย์คณิต alevel ทักมาสมัครได้ที่แอปสีเขียว ไลน์ ไอ ดี มีตัว at sign ด้วยนะ math underscore daf พี่ชัวร์ว่าคอร์สนี้จะเปลี่ยนชีวิตเราแน่นอน